สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาชมตลาดสดเทศบาลนครสกลนคร จังหวัดสกลนครนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปเดินชม ตลาดจังหวัดสกลนครกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงมีอะไรขายบ้างจะเหมือนทางศรีสะเกษบ้านเราหรือเปล่านะครับ คุณผู้ชมเดี๋ยวไปชมกันครับ ตลาดนี้ของขายเยอะมากนะครับ ก็ถือว่าคึกคักทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ
ส้มมันอากาศมันก็ซึม
เจอขายญี่ปุ่มกันนะครับคุณผู้ชมครับ
ซึมนี่
เดี๋ยวถามแม่ค้ากัน
เศร้าเลยนะ
สวัสดีครับแม่ค้าครับ อันนี้แม่นกี่โปมบ่ครับเนี่ย
ค่ะจิโปม
โอ้ขายจังไดครับเนี่ย
ตอนละร้อยค่ะ
โอ้กองละ100 บาทบ่ครับ ตรงนี้ก็เป็นหอยหวานนะครับ โอ้โห โอ้ตัวบักใหญ่เลยครับ หอยหวานบ่ครับเนี่ย
อ๋อจ้าหอยเลี้ยงหอยเดือ
เขาเอิ้นหอยเดือบ่ครับเนี่ยโอ้นึกว่าต้องหอยหวานหอยเดือบ่ครับ
หอยเดือนี่หอยหอม
โอ้หอยหอมหรือว่าอันนี้ชนิดเดียวกันบ่ครับสองอันเนี่ย
คนละชนิดค่ะ
ตัวนี้หอยยังก็ครับเนี่ยหอยเดือ
หอยเดือหอย
ตัวนี้หอยยังครับตัวนี้
หอยหอม
อ๋อหอยหอมนะครับ โอ้นี่พ่อเพิ่นขายอหย่างนะเอาสวัสดีครับคุณแม่อันนี้มันอิหยังครับตัวนี้เนี่ย
แมงแคงค่ะ
โอ้บ่ แมงแข้งบ่ครับเนี่ยเขาเอาไปเฮ็ดจังไดกินครับเนี่ย
เอาไป ยำไปทำน้ำพริก
โอ้ตำน้ำพริกบ่ครับโอเคคล้ายกับน้ำพริกแมงดาไปจังซั่นบ่ครับ โอ้ ตำน้ำแมงแข้งนะครับพี่น้องครับ ตัวนี้ก็เป็นจิโปมตัวนั้นก็เป็น โอ้เป็นตาแสบแมงกีนูนเป็นตาแสบนะครับทั้งหมดกับมดแดงครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ เดินชมตลาดบายพาสสกลนครนะครับ หรือว่า ตลาดสดเทศบาลนครสกลนครนะครับ หรือว่า ตลาดบายพาสของสกลนครนะครับ ซึ่งชาวบ้านจะเรียกว่าตลาดบายพาสนะครับ โอ้ ทุเรียนภูเขาไฟด้วยเนี่ย อ๋อหมอนทองโอ้หอมมากเลยคุณผู้ชมน่าทานมากครับ หอมมากเลยครับ ตลาด บายพาสสกลนคร จังหวัด สกลนครนะครับ โอ้พี่น้องครับ เป็นอาหารแบบ โอ้นี่แมงดา มีแมงดา มีเห็ดนะครับ พี่น้องครับ โอ้เป็นตลาดแบบ บ้านๆเลยนะครับ พี่น้องครับโอ้น่าสนใจแห้งครับ อ้าวสวัสดีครับพ่อค้า
ครับสวัสดี
อันนี้แม่นแมงอีหยังครับตัวนี้
จักจันครับผม
โอ้จักจันบ่ครับเนี่ยโอ้แมงจักจัน อันนี้ขายจานละเท่าไหร่ครับเนี่ย
50 บาทครับ
โอ้จานละ50 บาทจักจันตัวนี้เขาเอิ้นอีหยังกว่าครับเนี่ย
ตัวต่อครับ
ตัวต่อยังเป็นๆอยู่เลยตัวนี้ อันนี้ขายแบ่งขายจังสี่เลยบ่ครับเนี่ยขายจังไดครับนี่แบบนี้
ขีดละ120ครับ
อ๋อขายเป็นขีดบ่ครับ อันหนึงนี่มันประมาณจะขีดครับเนี่ย
มันกับเหนียวสั่งขึ้น
อ๋อต้องสั่งบางอย่างถึงหูเนาะโอ้คุณผู้ชมครับน่าสนใจหลายครับ ตลาดบายพาสสกลนครนะครับ หรือว่าตลาดสด เทศบาลนครสกลนครนี่ครับพ่อค้ามันก็ขายอยู่นี่แหละครับพี่น้องครับโอ้น่าสนใจแห้งครับพี่น้องตลาดนี่ โอ้น่าสนใจแห้งนะครับ พี่น้องครับ เพื่อนนี่มีหอดแมงแข้งขายนะครับ พี่น้องครับแล้วก็ตัวตอนะครับ พี่น้องครับ โอ้ที่ผมมักแห้งครับ พี่น้องครับ ผมมักนี่แหละครับตอนี่แหละครับ พี่น้องครับ ยังมีดิ้นอยู่เลยนะครับ พี่น้องเอาเบิ้งให้เบิ้งไกลๆเด้อครับ พี่น้อง นี่ครับตอยังดิ้นอยู่เลยนะครับ พี่น้องเบิ้งเอาโอ้ตัวนี้ยังคักครับพี่น้อง นี่ครับ ตอนะครับ พี่น้องครับยังดิ้นอยู่เลยนะครับ พี่น้องยังสดๆอยู่เลยนี่ ตอสดๆนะครับ คุณผู้ชม คุณผู้ชมครับและนี่ก็คือบรรยากาศของตลาดสดบายพาสสกลนครนะครับ หรือว่าตลาดสดเทศบาลนครสกลนคร จังหวัดสกลนครนะครับ คุณผู้ชมครับซึ่งมีอาหารป่า ขายเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ซึ่งเป็นตลาดที่น่าสนใจมากๆนะครับ คุณผู้ชมครับอยู่เส้นบายพาสของสกลนครนะครับ คุณผู้ชม ท่านใดอยากจะมาช้อปปิ้งอยากจะมาชมตลาดก็ เรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ คุณผู้ชมเหมือนเมื่อสักครู่นี้ที่ผมเห็น ต่อนะครับพวกนี้บริเวณนี้นะครับ ตลาดนี้เขาจะขายพวก อาหารพื้นบ้านเยอะเลยนะครับนี่ครับ อย่างเช่นต่อแล้วก็ตั๊กแตนนะครับ นี่ครับต่อนี่จะเยอะเลยนะครับ คุณผู้ชมดูครับ โอ้นี่ตัวต่อนะครับ แบบสดๆเลยนะครับ คุณผู้ชมนี่ คุณผู้ชมเบิ่งนะครับ ตัวต่อแบบสดๆเลยนะครับ พี่น้องครับ ตัวต่อสดๆเลยครับ ในจานนี้ก็แกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็ เนื้อโคขุนนะครับ คุณผู้ชม เอาละครับคุณผู้ชมครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามการรีวิวตลาดบายพาสสกลนครนะครับ หรือว่าตลาดสดเทศบาลนครสกลนครนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ